พุ่นนะ โอ้ <laughs> นอนใต้ต้นไม้อะไรจะสบายได้ป่านนี้ เนาะสายป่าน นอนใต้ต้นไม้อะไรจะสบายได้ป่านนี้ เย็นก็เย็นเนาะ ลมพัดเย็นสบายเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย มันเขี้ยวสายป่านแท้เนาะ มันเขี้ยวแท้นั่นน่ะ มันเที่ยวแท้เว้ยเว้ย เว้ย เว้ย เตรียมตัวจะลุกเลยน่ะนะฮะ ฮะ ฮะ เตรียมตัวจะลุกเหรอ ฮะสายป่าน สายป่านเนี่ย <laughs> เดินเรียกหน่อยก็ สายป่านเนี่ยรู้อีกว่าชื่อตัวเอง สายป่าน เฮ้ย เนาะ ท่านอนสบายมากเลย ท่านอนสบายของสายป่านนะนี่เนาะ